สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็อยู่กับในเกมงัดข้อเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเกมสำหรับ คนที่แข็งแรงเนี่ยมางัดที่จะมางัดข้อทั้ง ห้าคนนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายไปที่ นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะหนีโรงเรียนนะครับ ต้องให้ครบถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ก่อนนะครับ นี่พอออกมาได้ครับ อันนี้คือโรงเรียนนะครับ เห็นปะ พอออกมาแล้วเนี่ย ก็เจอกับ ธรรมชาติที่ล้อมรอบอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปที่ ร่มยิ้มอวกาศนะครับ ไปเลย เห็นปะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเลยครับ มันก็จะมีอีเวนต์ อีสเตอร์นะครับ ให้เราไปเข้าไป ลองดูได้นะครับผม โอเค เมื่อวานนี้เนี่ยผมเข้าไปลองดู เจ้านี่นะครับ ต้องใช้ หนึ่งจุดหก หกจุดเก้า ล้านกว่านะครับ เริ่มต้น ใครเนี่ยคนเนี้ย เฮ้ยได้ตั๋ว คนนี้ใครเนี่ย ผู้ค้าเศษเหล็ก อืม นี่แค่เริ่มต้นนะก็เอาไม่อยู่เลย เนี่ย แค่เริ่มต้นนี่ก็เอาไม่อยู่เลยครับ ได้ตั๋วมาอีกหนึ่งอันแล้ว แล้วคนนี้อ่ะ ตำรวจไฟเบอร์ เอ้ยไม่สิ ตำรวจไซเบอร์ คนนี้เอาอยู่ปะ น่าจะเอาอยู่มั้ง เอ้ย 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 โถ่เอ้ย เอาไม่อยู่ ตัวผมเอาไม่อยู่ครับ ต้องใช้ เอ่อ คือมันต้องใช้สี่ สี่สิบหกจุดสี่กว่า ของเราเพิ่ง สี่สิบสามจุดสอง โดยการ อันนี้ได้ปะ เฮ้ยได้ อุ้ย เบาเสียงหน่อย ไอ้ตัวนี้เอาอยู่ไอ้ กระสอบทรายเอาอยู่ครับ คือมันสามารถเพิ่มพลังได้ เนี่ยดูดิ สิบห้าล้านแล้วเนี่ย สิบหกล้าน สิบแปดล้าน เก้าล้าน ยี่สิบล้านโอ้เอาอยู่ครับ เราสะกดคนนี้ได้ปะ ตำรวจไซเบอร์ ก็ยังไม่ได้นะครับ เนี่ยก็ยังไม่ได้เพราะแสดงว่าเราเอาไม่อยู่นะครับ ไปไหนดี ไปที่ดำ บาเบลแล้วกันครับ นี่ ดูกละวิดูพลังแรงแขน โอ้โห ผมว่ามันต้องมีไปหลักร้อยล้านแน่เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปไอ้นี่ก่อนนะครับ โอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปลองดูกับตำรวจไซเบอร์อีกครับตำรวจไซเบอร์อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ยเหมือนเอาอยู่ว่ะ โอ้ยเอาอยู่ตอนนี้ผมเมื่อยแล้วเนี่ย ใครได้สลักเกลียววะ โอ้ยเหมือนเอาอยู่ แต่มันก็ต้องกดทีๆหน่อยครับ ผมไม่ไหวว่ะ เนี่ยไม่ไหวจริงเนี่ยผมกดไปเนี่ย ไม่ไหวครับมันต้องเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับ เขาเรียกว่า Cyber Cop นะครับ เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ เฮ้ยมันเอาอยู่วะ เฮ้ย <laughs> ได้เมล็ดกล้วย เฮ้ย ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ คิดดูดีมันเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเรากลับไปดู ที่โรงเรียนก่อนนะครับ โอเคมันโผล่ที่สวนแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่โรงเรียนก่อน เนี่ยคือ ห้าคนเนี่ยห้าคนในโรงริมยิมในโรงเรียนในนี้เอาไม่อยู่เลยครับ จากคลิปที่แล้วนะครับก็คือ ทั้งบูลลี่ครูยิมหนูมาเฟียบอสแล้วก็แชมป์นี่เอาไม่อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูความแรงของผม อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คนแรกนะครับบูลลี่ คนที่สองครู อันนี้หนูยิมหนู เนี่ยก็เอาไม่อยู่เลยครับเนี่ย มาเฟียบอส แล้วก็แชมป์ โอ้โหขนาดแชมป์ยังเอาไม่อยู่นะครับนี่ห้าคนแรกนี่ คือไม่เอาไม่อยู่เลยครับเพราะผมเบิ่มกล้ามไง เดี๋ยวนะ ทำไมคนนี้ยังอยู่วะ โอ้ยคนนี้เขาไป ร้อยล้านกว่าแล้วอะ แต่ตัวผมไม่ถึงไหนเลยเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยอันนี้เหนือกว่า สตริงของเขาความแข็งแกร่งที่ดีมากเลยเนี่ย เหมือนเดิมครับทางขวามือเนี่ยใครเป็นสายเติม วี ไอ พี เนี่ยจะบวกหมัดไปที่สิบแปดนะครับ คือเพิ่มแรงหมัดนะครับ เนี่ยถามว่ามันมีจริงไหมก็มันมีอยู่จริงครับในเกมนี้นะครับ ข้างล่างนี่คือเอาอยู่นะครับ ส่วนข้างล่างนี่คือ เอาอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นในอวกาศนี่จะเป็นยังไง เนี่ยผมดูแล้วว่าขนาดนี้เนี่ย ไซเบอร์คอฟ ทากอนไซเบอร์ หมอริปเปอร์ แล้วก็ไอไอโลกนะครับ ยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกันทีละคนดูเลยว่าทำไมถึงเอาไม่อยู่ ที่ผมเอาทำไมถึงผมเอาไม่อยู่ คือสาเหตุใด นี่นี่ผมมีคำตอบครับ นี่อ่ะ <laughs> เพื่อพาหน้าใจให้ดูอีกให้ผู้ชมดูอีกครั้ง เนี่ย มันบอกคุณพ้าคุณแพ้การแข่งขัน ก็คือมันเอาไม่อยู่ไง ต้องเอาตัวที่เริ่มต้นก่อน เนี่ย อย่างเช่นพวกขาเศษเหล็กเนี่ย คือเอาไม่อยู่ เนี่ย เอาไม่อยู่จริงๆ เนี่ยเราก็เอาเขาไม่อยู่อ่ะ เพราะว่า ความแข็งแรงมันดีไง แล้วก็มันดีขี้นี่ด้วยครับผม ถ้าเป็นไอโลกเนี่ย ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับ มัน เหมือนเอาน้ำลายมาป้ายหน้าฉัน มันเอาน้ำลายมันป้ายหน้าผมยังไงไม่รู้ เนี่ย <laughs> เนี่ยคืออย่างที่บอกนะครับ คือมันเอาน้ำลายมา น้ำหมากมาป้าย มาป้ายหน้าผมนี่ รู้สึกมันโดนป้าย เอาน้ำหมาก น้ำหมากป้าย ไอ้น้ำ น้ำลายป้ายหน้ายังไงไม่รู้เนี่ย ไอ้น้อง น้อง น้อง น้องยังไม่ถึง ยี่สิบล้านเลยนะ ไปทำไมก่อน เออ นั่นดีไปทำไมก่อน ส่วนสุ่มไข่เนี่ยก็น่าจะเป็นล้านกว่า ตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องละ เรามี เราน้องๆอยู่ข้างหลังผมอยู่แล้วนะครับ <laughs> ได้มาจากน้องผมนะครับ ที่น้องสาวผมนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย รีเซ็ตเหรอ โอ้ยไม่ดีกว่า <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ก็เหมือนจะดี เหมือนคลิปจะดีขึ้นนะครับ ซึ่งคะแนนของของเกมนี้นะครับ ผมให้ไป สิบ คะแนนเลยครับ เพราะว่า เกมนี้นี่ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ มีทั้งเพิ่มอะไรเนี่ย อย่างทั้งเพิ่มถ้วยรางวัล เพิ่ม ความแข็งแรงของแขน ของมือ กล้ามมือ หรือเรื่องพลังของพลังของรี รีเคฟ ความแข็งแรงของมือ และความแข็งแรงของหมัดนะครับของมือความแข็งแรงของหมัดนะครับ ซึ่ง จุดนี้ดีมากนะครับ แต่ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือในยิมในยิมมากกว่า ในยิมโรงเรียนยิมในโรงเรียนมากกว่านะครับ โอเคครับก็ต้องกราบขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าชมครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ